มา All New D-Max เครื่องสองพันห้าแต่งเต็มระบบ เครื่องเต็ม เกียร์เต็ม ออกรถศูนย์บาท งวดผ่อนแปดพันบาท ตลอดสัญญา ไอ้เสมจัดมาให้แล้วถึกๆผ่อนแปดพันบาท ตลอดสัญญา ชุดแต่งแสนกว่าแน่นอน ล้อเวลเขากวางเบาะเทอร์กี้ดิฟวี โอ้ สะเดิดดากครับพี่น้องคันนี้ไม่ต้องห่วง สะเดิดของแต่งเนี่ยคุ้มแล้วอันนี้ จบศูนย์บาทรถโคตรแรง โหดจัดคันนี้โหดจัด โอ้ ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนห้าแสนเก้าพันบาท มีส่วนลดในสองหมื่นเหลือสี่แปดเก้าผ่อนแปดพันเก้าตลอดสัญญา เอฟ ซี พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าเก๋าอย่าให้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับ จบศูนย์บาท ส่งฮอดบ้านกับพี่น้อง แอดไลน์ไปที่แอดนำหน้า เอส อี เอ็ม เก้าเก้า ไอเสมรถ